สวัสดีครับ เช้าวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ วันแรงงานแห่งชาติ เรามาแชร์โมเดลตัวนี้กันนะครับ Armchair กด เจ็ด ดูนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบ poly แล้วก็ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด vertex นะครับ ก็เป็น polygon เดี๋ยวผมแก้ให้เป็น vertex ที่สีเดียวกันนิดนึงนะครับ โอเค จะได้ดูสวยงามเรียบร้อย แล้วก็มีการลายถักลายถักพวกนี้ก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันจะทำไงให้มันเนียน ก่อนอื่นเลยก็มาเช็คข่าวสารบ้านเมืองกันเป็นประจำทุกวันนะครับ อ่าพูดเลย
ทีนี้พามาดูอีกหนึ่งมุมค่ะประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะคะก็
เดี๋ยวขอปิดนี่ก่อนนะครับ คลิปชอบกระเด้งเสียงมากวนนะครับ อ่า จะ บนหนักจัดให้มาม่ายกเครื่องบิ๊กแพ็คปรับเครื่องปรุงรส แก้ แก้ pain point สิบกว่าปี ตลาดสตรีมมิ่งโตเร็วทำให้ผู้บริโภครับข้อมูลมากเกินไป เปิด รายชื่อบอร์ดกสทช.ฟูลทีม เจ็ด คน บูโรทั่งพลังป้อมเขย่าเป้าใหญ่ท้าทายพปชรกวาด หนึ่งร้อยห้าสิบ สส บูโรทั่งพลังป้อม คลิปเสียงหลวงพี่กาตะยอมสึกแล้ว คลิปเสียงพ่นพิษ พายุฤดูร้อนนะครับ ร้อนแล้วฝนตกแต่ก็ยังร้อนเหมือนเดิม โอเค เรามาทำโมเดลจิตหนักศรีลังกาขึ้นราคายาสามัญ ข่าวโควิดไปไหนไม่มี ข่าวรัสเซียหายไปไหนไม่มี เดี๋ยวขอดูข่าวรัสเซียนิดนึง ทองคำ ทองคำหลุด สามหมื่นหรือเปล่า เป็นไปได้ โอเค เรามาดูโมเดลตัวนี้กันนะครับ ก็ดาวน์โหลดฟรีตามลิงก์ description ด้านล่างได้เลย ก็ เนื้อโมเดลเป็นเป็น mesh สามเหลี่ยมนะครับ อันนี้ ซึ่งการใช้ mesh สมมติบางครั้งอาจจะเกิดปัญหานิดหน่อย แต่ว่าตัวเนื้อโมเดลก็ใช้ได้ แล้วก็มีการเดิน pattern ขนไว้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็น V-Ray เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสร้าง บล็อก backdrop เหมือนเดิม ดาวน์โหลดตามลิงก์ description ด้านล่างได้เลยนะเพื่อนๆอยากดาวน์โหลดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ไม่ต้องอรอดูคลิปจบก็ไปที่ลิงก์ description ก็ดาวน์โหลดได้เลย ฟรีเช่นเคยนะครับ ก็เรามา chamfer ขอบสันโมเดลกัน นะครับ แล้วก็ใส่ segment สิบหก นะครับ เช่นเคย วันนี้ก็ นิดนึงนะครับ ก็เพิ่มเติมเพื่อให้รายการ ไม่ซ้ำมันในทุกวันนะครับ ไม่ใช่จะมาแจกโมเดลก็มา สอดแทรกข้อมูลกันไว้ด้วย ก็คือโมเดลเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราต้องการเตรียมไว้เข้าโหมด VR Interactive ใดๆเนี่ย เราก็จำเป็นต้อง จัดการเนื้อโมเดลให้เป็นตัวเดียวกัน ซึ่งคำสั่งที่เราใช้ก็จะเป็นคำสั่ง attach นะครับ ซึ่ง สาม ดี Max กับ Unreal Engine ที่เป็นคลาสที่ผมเปิดสอนก็จะ มีการปรับสภาพพื้นฐานดังนี้นะครับ แล้วก็รวม เพราะว่าแต่ละตัวที่เราจะทำเอาเข้าไปเนี่ย เราก็จำเป็นจะต้องเข้าไปแก้ logic อย่างเปลี่ยนวัสดุเปลี่ยนอะไรเนี่ย มันก็ ก็จะต้อง รวมเป็นชิ้นเดียวกัน ถ้าเราต้องการให้เก้าอี้นี่ล้มพร้อมกันนะครับ การกรุ๊ปใช้ไม่ได้ผลนะครับ เราต้องใช้การรวม mesh model เช่นเคยอย่างเดียวนะครับ เพราะนั้นก็ใช้แอป attach จะทำให้เวลาเข้าไปใน Unreal Engine จะเป็นเนื้อวัสดุเดียวกัน แล้วก็สามารถใส่ตรรกะคำสั่งได้ เช่น เก้าอี้เดินชมแล้วล้มนะครับ เปลี่ยนวัสดุผ่าน ไอ ดี อะไรพวกนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เอาคอนกรีตขาวใส่ไปเลยนะครับ จาก แล้วก็ ยู วี ดับเบิลยู Map นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจคลาส Unreal Engine นะครับ แบบบ้านเดินได้สถาปนิก VR ก็สามารถเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ตามลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมเขียนไว้เยอะเลย <laughs> ก็ เข้าไปดาวไปสมัครได้นะครับ รอบครบ ห้าสิบ ท่านเดี๋ยวจะเปิดรอบนะครับ เป็นรอบปรับปรับพื้นฐานอย่างที่เกริ่นไปเมื่อครู่ว่าถ้าเราต้องการจะสร้างตรรกะ logic ใดๆเนี่ยเราต้องควรจะทำยังไงบ้างนะครับ กับตัวเนื้อวัสดุ นะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราทำไปแล้วเนี่ย เจ้าตัวโมเดลของเราเนี่ยสั่งไม่ได้นะครับ ว่าจะให้เปิดให้ล้มให้ปิด ให้แสงออก ให้ลมพัดได้ยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มาเข้าสปาคอร์สปรับพื้นฐานซึ่งราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เรามาเปลี่ยนแปลงระบบกันนิดหน่อยจากการที่ต้องมานั่งรอ render กันเป็นวันเป็นชั่วโมง เป็นนาที สิบห้า นาที มาเป็น หนึ่ง วินาทีกันดีกว่าครับ แค่วินาทีเดียวนะครับ เราก็สามารถ render ภาพ High Resolution ระดับ สามารถส่งงานลูกค้าได้เลย แล้วก็ ถ้าเราไม่ render เองก็ส่งให้ลูกค้าไป render แล้วเลือกเอง ก็ได้นะครับ อันนี้ สบายมากเลย อันนี้ก็ตัวโมเดลตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปรับ Material นิดหน่อยให้ข้างหลังมันเป็น สีเข้ม เพราะไม่งั้นเดี๋ยว อาจจะใช้เป็นหนังสีดำก็ได้ อันนี้ เพราะวันนี้ก็แตกต่างนิดนึงเพราะว่า ของเราสีขาวนะครับ ก็ preview ได้ โอเค ก็ดาวน์โหลดตามลิงก์ description ด้านล่างได้อย่างเช่นเคยนะครับ ใช้สีดำก็ไม่เร็ว นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แบบบ้านเดินได้สถาปนิก VR ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อหรือ search ผ่าน Google ครับว่าแบบบ้านเดินได้สถาปนิก VR ก็ได้นะครับ ก็จะเจอหรือเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ utahtd สาม ดี ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ก็เข้าไปดาวน์โหลด หรือเข้าไปหาโมเดลได้เพิ่มเติมแม้กระทั่ง ถ้าผู้ที่สนใจคอร์ส Unreal Engine นะครับ รอบผ่าน Zoom นะครับ รอบผ่าน Zoom นะครับ New Normal แล้วนะครับ รอบผ่าน Zoom เข้าไป สามารถเข้าไปติดต่อ แล้วก็ลงทะเบียนได้ผ่าน ไลน์ที่ประกอบหน้าเว็บไซต์นะครับ โอเค เดี๋ยวร้อยเข้าเนียนนิดนึงก็ดาวน์โหลดตามลิงก์ description ด้านล่างได้เช่นเคยนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ